นำเสนอเลยค่ะ ก็เป็นผักก้านจองนะคะ ที่เราเอาใช้กิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูผักสวนครัวนะคะ ที่เราปลูกไว้บริเวณบ้านนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นพริก ผักสวนครัวที่บ้านนะคะ เป็นพริกก็จะมีพริก นี่เห็นไหมคะ ปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะ แต่ได้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะ หน้าแล้งก็ได้กินนะคะเนี่ย ดกมาก เห็นไหมคะ นี่เป็นพริกของยายจำปีนะคะ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นก้าพริกนะคะ ที่เรากล้าพริกไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นกล้าพริกนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เราสามารถปลูกเองได้นะคะ ปลูกไว้สำหรับกินนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นขึ้นช่ายนะคะ ที่มันยังมีรากเราก็จะเอามาปลูก เดี๋ยวเขาก็จะงอกมาให้เราได้กินอีกทีนะคะ อันนี้ก็เป็นหอม นี่เพิ่งปลูกเลย ส่วนนี้ก็เป็นสาระแหน่นะคะ ที่เราซื้อมาเสร็จแล้วเรากินไม่หมดเราก็จะเอาปักไว้นะคะ เหมือนใส่ดินไว้ เนี่ยเขาก็จะงอกออกมาให้เรากินอีกนะคะ นี่ด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เราไม่ต้องซื้อเลยนะคะเนี่ย ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ที่เราปลูกในกระถาง นี่ พอเราเด็ดไปแล้วใช่ไหมคะ เด็ดออกไปกินแล้ว เขาก็จะงอกมาให้เราได้รับประทานอีกนะคะ นี่ คือเก็บได้ทั้งปี ถ้าเรารดน้ำทุกวันนะคะ เขาก็จะงอกให้เราได้รับประทานไปเรื่อยๆนะคะ นี่ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน เราปลูกอันไหนก็ได้กินอันนั้นนะคะเนี่ย นี่ก็ออกลูกละค่ะ มะเขือเทศนี่ก็เป็นต้นพริกเหมือนเดิมค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นคาวตองนะคะ ที่เขามักจะใช้กินกับลาบนะคะ หรือว่าจะกินแบบสดๆเลยก็ได้ มันป้องกันโรคมะเร็งนะคะ นี่ แล้วก็ปลูกในกระถางนะคะ กระถางก็ไม่ได้สวยอะไรนะคะ ก็เป็นกระถางแบบ เป็นไอ้กระมังที่เราไม่ใช้แล้ว แล้วก็มาปลูกใส่ดินแล้วเราปลูก ส่วนนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ <laughs> สวยมาก มีอยู่ต้นเดียว แต่เราก็เก็บกินได้ตลอดเลยนะคะเนี่ย เราเด็ดเข้าไปโดยที่เราไม่ได้ดึงรากเขาออกมา เขาก็จะงอกให้เรากินตลอดเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย ปลูกเองที่บ้านนะคะ ผักสวนครัว ส่วนนี้ก็เป็น หอมป้อมนะคะ นี่เขาโตแล้วค่ะ หอมป้อม แล้วก็ปลูกกินเองนะคะ พื้นที่เล็กๆค่ะ นี่ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ แต่สามารถ ปลูกกินได้โดยที่เราไม่ต้องได้ซื้อเลยนะคะ ทั้งปีเลย ส่วนอันนี้ก็เป็น กะเพรานะคะ นี่ มีทุกอย่างเลยค่ะ กะเพรา เวลาอยากกินกะเพราเราก็ผัดกะเพราเราก็จะมาเก็บผักกะเพรานี่นะคะกิน นี่ อยู่บ้านแทบจะไม่ซื้ออะไรนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่ในการปลูก ส่วนอันนี้ นำเสนอเลยค่ะ ก็เป็นผักก้านจองนะคะ ที่เราเอาใช้กินกับ ลาบ หรือส้มตำอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมากเขาจะอยู่ในสระน้ำหรือว่า ในบึงอะไรแบบนี้ แต่นี่เราเอามาปลูกไว้ในบริเวณบ้านเลยนะคะ เราก็จะใช้กะละมังแบบนี้ แล้วใส่ดินนะคะ แล้วก็เอาปลูกไว้ในกะละมัง คือ ใส่น้ำไว้ แล้วก็ใส่ สำคัญเลยคือต้องใส่ขี้วัวด้วยนะคะ นี่ ส่วนที่เป็นในน้ำนี้ เราก็จะเอาปลาหางนกยูงนะคะ มาปล่อย นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาหางนกยูงนะคะ ที่อยู่ในนี้ นี่ เราไม่ต้องไป หา ไกลเลยนะคะ เรามาปลูกไว้แบบนี้ก็สามารถ กินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เขาก็จะ งอกมาเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่มันก็จะมีต้นเล็กๆเนี่ย นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่มันจะมีต้นเล็กๆที่เขาเพิ่งงอกนะคะเนี่ย นี่ ค่ะ ถ้าใครสนใจอยาก จะปลูกแบบนี้ก็ นำเอาไปใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ เราว่าไอเดียดีมาก เนี่ยค่ะ คือเราก็จะปลูกทุกอย่างนะคะที่เรากินนะคะ นี่ มันอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่พอเราปลูกแล้วมันก็จะ คือเราไม่ได้ซื้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเป็ดนะ <laughs> เป็ดยายจำปี เป็ด เขายังไม่ออกไข่ค่ะ เป็นเป็ดสาว นี่นะคะ นี่ก็จะมี อันนี้ก็กินกับลาบนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยนะคะ เราจำชื่อไม่ได้แต่ เรากินได้ ค่ะ นี่ก็เป็นพริก ที่เราถ่ายเมื่อกี้ ค่ะ พริก นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ต้นพริกทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกแค่นี้นะคะ แต่สามารถเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ